มอนเตสซอรี่ก็มาจากแพทย์หญิงมาเรียมอนเตสซอรี่นะคะท่านเป็นชาวอิตาลีแล้วก็ท่านมีความเชื่อว่าการที่นำอุปกรณ์การเรียนรู้มอนเตสซอรี่มาใช้กับเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้นะคะแล้วก็ท่านได้นำ อุปกรณ์ตรงนี้นะคะตัวที่มอนเตสนะคะมาใช้แล้วก็ได้นำไปใช้กับเด็กปกติแล้วก็โรงเรียนปริยานาวินเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ได้นำระบบการสอนมอนเตสซอรี่มาใช้ค่าใช้จ่ายหรือค่า ที่เราจะไปหาวัสดุอุปกรณ์มอนเตสจริงๆแล้วเนี่ยมันค่อนข้างมีราคาสูงนะคะเราก็เลยมาปรับเป็นทางวิถีไทยหรือว่าในท้องถิ่นที่สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในส่วนของวิถีไทยเราได้
พระยานาวินนี่ ที่จริงเรามีรูปแบบการสอนที่คล้ายกับโรงเรียนทั่วๆไป แต่สิ่งที่เราเน้นมากก็คือต้องการสร้างเด็ก ให้เป็นคนดี ให้มีคุณธรรม นอกจากพัฒนาให้เป็นคนดีแล้วสิ่งที่แตกย่อยก็คือ ทำไงให้เขามีพัฒนาทางด้านร่างกายจิตใจ สมอง มันก็พัฒนาไปถึงการเรียนระบบที่เรียกว่ามองเตสซอรีเด็กจะทำอะไรมีความตั้งใจมีความเชื่อมั่นมีความคิดเริ่มด้วยตัวของตัวเองไม่ต้องให้ครูเป็นผู้สอนตลอดเขาเป็นครูของตัวเอง เขาอยากจะทำอะไรทำแต่ไม่ใช่ทำนอกกรอบจนเกินไปเสร็จแล้วระหว่างเด็กด้วยกันเองให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน คือหลักเมตตาธรรม ที่เราถือหลักเมตตาธรรมค้ำจุนโลกเพราะนั้นเด็กของเราที่นี่ เราเชื่อว่าเมื่อเราหล่อหลอมไปแค่ไม่กี่ปีเนี่ยเป็นพื้นฐานของเด็กที่จะเติบโตไปข้างหน้าเป็นคนดีได้
ทั้งหมดแถวตรงเด็กๆทราบไหมคะเดี๋ยวเราจะไปเรียนอะไรกัน ไปเล่นอะไรกัน มองเตสซอรี่ใช่ไหมคะการเล่นมองเตสซอรี่ของเราเด็กๆควรจะทำยังไงคะเสียงดังได้ไหม ถือเสื่อยังไงลูกถือเสื่อยังไง จับเสื่อ ค่อยๆเดินมาทีละคนแล้วขณะที่เด็กๆปูเสื่อเด็กๆต้องทำอะไรนะคะ นั่งลงนั่งลงแล้วทำยังไงอีก แล้วก็คลี่เสื่อออกไปนะคะแล้วจึงไปหยิบ ของเล่นทีละกี่คนลูก ทีละคนเวลาถือเด็กๆถือกี่มือ สองมือแล้วค่อยๆเดินมาที่เสื่อของหนูได้ไหมคะ
เทคนิคการสอนแบบมอนเตสซอรี่นะคะตัวครูผู้สอนจะต้องเป็นครูที่ นำอุปกรณ์การเรียนรู้มาให้กับเด็กระหว่างนั้นคือครูผู้สอนจะไม่มีการพูดออกมาว่าครูจะหยิบตรงนี้นะจะวางตรงนี้นะหรืออะไรตรงนี้ต่างๆเพียงแต่ครูผู้สอนให้เด็กได้ใช้ในส่วนของอวัยวะการรับรู้ได้ใช้ตามองหูฟังในส่วนของการที่นั่งรอบๆข้างคุณครูนะคะเป็นลักษณะครึ่งวงกลมก็ได้นะครูก็จะสาธิตในส่วนที่เอาอุปกรณ์มาเล่นอุปกรณ์ชิ้นนี้เล่นอย่างไรอุปกรณ์ชิ้นนี้เล่นอย่างไร
เห็นไหมคะนี่ครูดาวปูเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะไปหยิบของเล่นนะคะ ดูนะคะดูวิธีการ ครูดาวได้แล้วของเล่นชิ้นหนึ่งมองเต้ชิ้นนี้เป็นการจับคู่ขนมไทยแล้วเดี๋ยวครูดาวจะค่อยๆลองเล่นให้หนูดู วางอะไรก่อนลูกบัตรคำก่อนค่อยๆวางไป จากนั้นทำยังไงคะเราจะหาของไปจับคู่แล้วเราต้องทำอะไร วนกี่นิ้วคะ2 นิ้วถ้าใช่เราก็ พยักหน้าถ้าไม่ใช่ก็ ส่ายหัว ดูนะคะดู
ลักษณะครูกำลังวนของเล่นมอนเตสซอรี่ ลักษณะตรงนั้นก็คือเด็กได้เริ่มกระบวนการคิดว่าตรงไหนเป็นภาพที่เหมือนกันวางให้ถูกต้องหรือตรงไหนเป็นรูปร่างลักษณะเดียวกันวางให้ถูกต้องอันนี้เด็กเริ่มที่จะมีในส่วนของการควบคุมสมาธิและช่วงที่จะมีลักษณะการวนมือวนนิ้วมือนั่นแหละค่ะก็หมายความว่าระหว่างที่เขาวนนิ้วมือก็คือระหว่างที่เขากำลังใช้ความคิดในส่วนของการที่ว่าจะเล่นอย่างไร แล้วตัวครูผู้สอนจะเป็นคนสาธิตให้กับเด็กๆดู การลองผิดลองถูกด้วยตนเอง การควบคุมด้วยตนเอง จะเป็นการที่นักเรียนหรือเด็กนี่ค่ะได้รู้กติกาการเล่น ว่าหนึ่งทีเดียวเนี่ยเขาจะเล่นอย่างไร
มองเตสของเราเนี่ยที่นำมาก็เป็นการเรียนรู้ที่ธรรมชาติตามวัยของเด็กที่สามารถจะเรียนรู้ได้ ไม่เป็นสิ่งที่ว่ามันยากเกินไปหรือแต่เป็นกิจกรรมที่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยพัฒนาเขาจากง่ายไปสู่ความที่ยาก การเรียนรู้แบบลักษณะแบบของเล่นแบบไทยๆมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับเด็กของเราหรือว่าเด็กการเลี้ยงดูของพ่อแม่ค่ะอย่างน้อยเนี่ย เด็กสามารถที่จะ ไปใช้ที่บ้านได้ อย่างเช่นกิจกรรม รีดผ้า เด็กก็สามารถจะมีส่วนร่วมในครอบครัว อาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ หรือกิจกรรมขัดรองเท้า เขาก็อาจจะเกิดปลูกฝังหรือว่า ความนึกคิดว่าเขานะอยู่บ้านเนี่ยเขาอาจจะมีส่วนช่วยคุณพ่อคุณแม่ อาจจะขัดรองเท้าให้คุณพ่อ หรือกิจกรรมอาบน้ำน้อง หรือกิจกรรมจัดดอกไม้ เพราะอย่างน้อยเนี่ยวันพระทีหรือว่าอะไรทีเนี่ย เด็กๆอาจจะมีส่วนร่วมในการจัดแจกันถวายพระที่บ้าน อันนี้คือเด็กๆอย่างน้อยเนี่ยมีพื้นฐานเขาอาจจะมีส่วนร่วมตรงนี้ ก็ปลูกฝังหรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อยู่ในครัวเรือนอาจจะมีการ ตำแม่จะให้ตำกระเทียมตำพริกอะไรเงี้ย เท่าที่เขาสามารถที่จะมีส่วนร่วมช่วยในครอบครัวได้ มันก็จะอิงไปลักษณะที่ประยุกต์จากเครื่องมือที่มีราคาสูงมาเป็นราคาที่เราหาได้ แล้วก็ถ้าองค์รวมเรามองแล้วมันก็พัฒนาได้เหมือนกัน
ผลดีที่เด็กที่จะได้รับแบบมอนเตสซอรี่ถ้าพูดถึงแล้วเนี่ยการเล่นของเล่นหรือเล่นแบบมอนเตสซอรี่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสิ่งต่างๆที่เป็นของเล่นก็แล้วแต่เด็กจะได้รับผลดีทั้งสิ้นนะคะข้อสำคัญคือผู้ดูแลหรือครูนะคะจะต้องเป็นผู้ที่นำหรือเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
ก็เราจะประยุกต์เองบางส่วนก็ผลิตขึ้นเอง นะรูปแบบบางส่วนก็ซื้อมาแล้วก็มาประยุกต์มาดัดแปลง บางส่วนก็นำมาทั้งหมดเลย นะแล้วบางส่วนก็ ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะประยุกต์เอามาผสมผสานกัน นะถ้าเป็นชุดที่ต่าง ต่างชนิดหรือต่างประเภทต่างวัสดุเงี้ยเราก็สามารถที่มาบูรณาการหรือผสมผสานว่า โดยที่ครูเราเนี่ยช่วยกันคิด ที่จะว่าชุดเนี้ยมันควรจะ ฝึกเป็น วิชาคณิตศาสตร์ หรืออันนี้จะเป็นวิชาภาษาไทย หรือเป็นวิชาการสังเกตก็คือการจับการตัดสินใจกันเลยอันนี้เราก็จะหลากหลาย แต่เราก็คิดถึงว่าคำนึงถึงว่าเราจะมุ่งเน้นพัฒนาทุกด้านของเด็ก ทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมสติปัญญาครอบคลุมทั้งหมดชุดหนึ่งเนี่ยจะครอบคลุมได้พัฒนาการเด็กทุกๆด้านบางอย่างก็ต้องครูก็ เสริมเพิ่มเอาประดิษฐ์เพิ่มเอาโดยครูของเราถ้าอะไรที่ครูเราสามารถทำได้นะก็ทำแต่ว่าสามารถทำไม่ทำได้ต้องใช้เครื่องมือก็จะไปขอความร่วมมือกับศูนย์ผลิตของเล่นเขา
ศูนย์ผลิตของเล่นพีรยานาวินนะคะ ก่อตั้งขึ้นมาเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะคะ เพราะว่าเหตุผลที่เราตั้งศูนย์เนี่ยก็เพราะว่า ศูนย์ของเราเนี่ยมีเด็กเล็ก แล้วก็มีจำนวน 10 กว่าศูนย์ ซึ่งมีเด็กเล็กจำนวนเยอะมากนะคะ เราก็จะต้องมีอุปกรณ์สำหรับใช้ในการเรียนการสอนของเด็กนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องตั้งศูนย์ขึ้นมาเพื่อผลิตของเล่นให้ได้ตามที่เราต้องการ ผลดีของการผลิตของเล่น ของเราเองนะคะ เราจะได้ของเล่นที่คุณครูต้องการที่จะสอนเด็กนะคะ เพราะว่าบางอย่างซึ่งเราต้องการจะสอนเด็ก ต้องการให้เด็กเรียนรู้เรื่องต่างๆเนี่ย เราไม่สามารถหาซื้อได้ทั่วๆไป แต่ถ้าเราฝึกทำขึ้นเอง เราก็จะได้ตรงตามวัตถุประสงค์ นอกจากนั้นเด็กก็จะมีของเล่นที่มากมายหลากหลายตามความคิดนะคะ แล้วก็เด็กก็จะเพลิดเพลินสนุกสนาน แล้วก็จะได้พบกับของเล่นที่ อาจจะไม่ได้เจอทั่วๆไปอะค่ะ ก็จะมีของเล่นนะคะที่ผลิตจาก เศษผ้าง่ายๆนะคะ มาให้คุณครูได้ลองฝึกทำสำหรับเด็กเล่นนะคะ ซึ่งจะทำให้เด็กเรียนรู้เรื่องสี นะคะ แล้วก็ขนาดสามารถสัมผัสได้ความนุ่มความหยาบนะคะ วิธีการทำนะคะ เราก็เริ่มจากเราจะวาดแบบ ปลาที่เราต้องการนะคะ ในกระดาษนะคะ จากนั้นก็นำลงมาทำในกระดาษแข็งนะคะ แล้วก็นำไปวาดในผ้านะคะที่เราต้องการจะทำ จากนั้นก็ตัดผ้านะคะ ให้เป็นรูปปลาเจาะรูตรงส่วนตานะคะ แล้วก็เริ่มทำการคัดเวิร์กนะคะ ตั้งแต่ในส่วนของตา จากนั้นก็ คัตเวิร์กในส่วนลำตัวเหลือช่องไว้สำหรับบรรจุใยสังเคราะห์นะคะและเมื่อบรรจุใยสังเคราะห์จนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เย็บปิดให้สนิทนะคะก็จะได้ตัวปลาที่สมบูรณ์แบบคุณครูก็สามารถทำได้หลายๆสีนะคะเพื่อให้เด็กสามารถนำมาจับคู่กันนะคะโดยเด็กถ้าเป็นการสังเกตที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะตัวปลาสีหนึ่งแต่ว่าด้ายที่นำมาใช้ก็อาจจะคนละสีเพื่อให้เด็กสังเกต ทั้งสีของผ้าแล้วก็สีของด้ายนะคะถ้า คุณครูไม่มีเศษผ้านะคะคุณครูก็สามารถหาเศษกระดาษลังแล้วก็นำกระดาษทรายหรือว่า กระดาษสานะคะหรือว่ากระดาษลูกฟูกก็ได้นะคะเพื่อมาประยุกต์ใช้ให้เด็กสามารถสัมผัสนะคะความหยาบเรียบนอกจากนั้นของเล่นชนิดนี้นอกจากจะช่วยเรื่องสีแล้วนะคะยังสามารถให้เด็กเรียนรู้ในเรื่องของการฝึกสายตาที่ประสานสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อมือนะคะก็คือเด็กก็จะสามารถร้อยเชือกและยังมีเรื่องของความหนาความบางแล้วก็น้ำหนักเบาอีกด้วยค่ะ
ผลดีที่ได้รับจากการเล่นของเล่นมอนเตสซอรี่แบบวิถีไทยนะคะในส่วนตรงนี้ก็คือหนึ่งทีเดียวเนี่ยเด็กได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะมีความคิดที่ดีขึ้นแล้วก็ในส่วนตรงนี้ รู้จักแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเด็กก็จะมีสมาธิที่เกิดขึ้นพอสมาธิเกิดปัญญาเกิดสมองก็เปิดรับในส่วนของการเรียนรู้ในสิ่งต่างๆเพราะการเรียนรู้ของเด็กนี่หัวใจสำคัญคือเด็กจะซึมซับในส่วนของการเล่นเพื่อที่ไปพัฒนาในเรื่องของการรู้จักกติกาการรู้จักการรอคอยการรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละให้อภัยเมื่อเขาเติบโตไปข้างหน้าเขาจะได้เรียนรู้ว่ากติกาสังคมเป็นอย่างไรการปลูกฝังตรงนี้คิดว่าเป็นการปลูกฝังที่ดีที่สุดเพราะว่าการเล่นนะคะการเล่นเป็นการเรียนรู้และการลงทุนที่ได้กำไรมากที่สุดนะคะ